มื้อนี้สาวๆสิเว้าหยังให้ฟัง เคล็ดลับสาว อันวัยสามสิบบวกเด้อตัวนี้ คอลลี่เจแหมกินดีดีมาเว้าบอกต่อสู่ฟัง ผิวขาวจนว่าคนทักมันบ่เห็นเส้นเลือดอยู่พุ่นน่ะ ขาวคัก แต่ว่าสามสิบแปดปีแล้วข่อยบ่ยอมเฒ่าเด้อตัวนี้ข่อยฟาดคอลลี่เจซุมื้อมื้อละซองสองซอง มันกินดีแหมเพราะว่าเห็นโฆษณาของคุณเจี๊ยบเขาโฆษณามักผิวคุณเจี๊ยบหลาย เพราะว่าผิวเพิ่นน่ะคือเด็กน้อย ติดตามผลงานเพิ่นแต่ว่ามันนี่ก็เลยอยากกินคอลลาเจนพอดีก็เลยมาซื้อกิน คอลลาเจนอีหยังดีอีหลีเด้อบอกต่อเลยว่า มันฟื้นอันอันฟูผิวแหมสิบสี่มื้อผู้ใดเป็นฝ้าเป็นกระหรือว่าอยากมีผิวออร่าเหมือนดาราในต้นฉบับเขานี่คอลลี่เจนี่ไปหาซื้อมากินคือคือหยังนี่เราก็กินง่ายก็สิกินให้เบิ่งตัวนี้เบิ่ง เนี่ย อุ้ยมันกินง่ายบ่คาวบ่มีรสชาติอีหยังคือมันมันบ่มันบ่คาวคือจังยี่ห้ออื่นเด้คือแบบกินเข้าไปปุ๊บสิบสี่มื้อเนี่ยข่อยบอกเลยว่ามันเปลี่ยนแปลงผิวอีหลีเพราะว่าหยังผิวเฮาสิลื่นอีหลีลื่นแบบปื๊ดเลยแบบว่า ตรงเนี้ยเพราะว่ากินกินไปแล้วปุ๊บสิบสี่มื้อเพราะว่าเป็นหยังเพราะว่าเจ้าของเป็นคนกินคอลลาเจนอยู่แล้วเฮากินปุ๊บแล้วผิวเฮาสิลื่นตรงนี้เลย เพราะว่าติดตามคุณเจี๊ยบมากก็สังเกตว่าเอ้าเพิ่นคือผิวงามแท้ก็เลยว่าตัวนี้อ่ะเพิ่นเพิ่นอันเป็นสินค้าของเพิ่นออกมาใหม่เนาะก็เลยอยากบอกว่ามันดีอีหลีข่อยทดลองแล้วก็เลยว่าเอ้ามื้อนี้ผู้ใดอยากงามอยากผิวสวยบอกคุณเจี๊ยบเด้อไปหาซื้อตรงนี้เขามีตัวแทนทั้งต่างประเทศทั้งอันต่างประเทศทั้งเมืองไทยไปหาซื้อเพราะว่าหยังบ่อยากแก่บ่อยากเฒ่าอยากเป็นสาว สองพัน ปีแบบเพิ่นหาซื้อตัวนี้เด้อคอลลาเจของคุณเจี๊ยบจ้า